สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับโจณัฐวุฒินะครับก็ที่มีข่าวว่าโจณัฐวุฒิจะแขวนนวมเนี่ยวันนี้มาล้วงใจโจณัฐวุฒิหน่อยครับว่าความจริงเนี่ยเป็นยังไงโจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงมั่งไฟล่าสุดที่ชกกับโมฮัมหมัดเซียสลานี
ก็ดีครับ ยังชื่นชอบในการทำงานเหมือนเดิม แต่เราก็ยอมรับสังขารของเราเนาะ
อืมคิดว่าในการชกอ่ะเราทำได้ตามแผนไหม
ยกแรกออกมาทำได้ตามแผนนะครับ
เพราะว่าเขาทรุดไปกี่ทีนะ
สุดไปสองครั้ง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไม
คือจังหวะที่มาเรามองเห็นว่าคือเขาต่อยมาก่อนคือเขาต่อยคนจะโยกหัวหลบแล้วก็สวนทันทีเลย เราสวนแล้วเขาซุดแล้วเราตามกำลังตามไปเนี่ย เราเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันฟื้นเร็วจังเลยวะ
คืองงที่แม่งเด็กแม่งฟื้นเร็วชิบหายเลยถูกป่ะ
ใช่ครับต่อยปุ๊บซุดแป๊บเดียวเอ้าฟื้นเร็วจังเลยแล้วเราก็ต้องมาตั้งหลักใหม่ประมาณนั้น
อ่า อ่านี่ก็คือเกิดขึ้นสองครั้งในยกแรก
สองครั้งในยกแรก
แล้วคราวนี้พอยกสองใช่ไหม
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้น
ยกสองเท่าที่จำได้เราก็ชกกันไปแหละแต่ว่ารู้สึกถึงความแข็งแรงของน้องมัน
น้องมันเปลี่ยนเกมไหม
มันเดิน ไม่เปลี่ยนนะครับเขาเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมเลยแต่ใช้ความหนุ่มนะ
อืม
ความเด็กกว่าแข็งแรงกว่าเดินเข้ามา
อืม
แล้วก็พยายามสวนแต่เขาโดนแล้วเขาทนได้เราโดนแล้วเราไม่เหมือนเดิมเลย
ก็สรุปก็คือชกตามแผนชกโดนเขาแต่เขาไม่ลงเพราะว่าเขาสด
ใช่ครับ ใช่ครับสดมาก
อ่ามันก็เลยต้องมาที่เราละแล้วเราเห็นหมัดเขาไหม
เรื่องเห็นเนี่ยมันจะเห็นบ้างเป็นบางครั้งมันไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนอาจจะเห็นหมดทุกอย่างตอนนี้มันจะเริ่มไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ก็คือพูดง่ายๆว่ามันตามสภาพของเรา
ตามสภาพของเรา
แล้วคิดอนาคตตัวเองเอาไว้ว่าไงมั่งอยากจะชกต่อหรือว่าอยากจะแขวนนวมไงเนี่ยพูดให้แฟนๆฟังเนี่ย
ถ้ายอมรับในความเป็นจริงร่างกายเราไม่เหมือนเดิมแล้วเราควรจะถึงเวลาที่ต้องพักได้แล้วอันนี้ผมยังคิดว่ามันเป็นเกมของเด็กหนุ่ม
ด้วยกติกาด้วยหลายๆอย่างด้วยถูกไหม
ด้วยกติกากีฬามวยไทยร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือร่างกายก่อนเรื่องความฉลาดสายตาอะไรต่างๆมันจะมาทีหลังร่างกายต้องดีก่อนต้องทนทานก่อนผมคิดว่าของผมมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืมอืมอืม
มันโดนไม่ได้ระบบประสาทอะไรมันไม่เหมือนเดิม
อืม
มันก็ควรจะต้องพักบ้าง
อืมแล้วสไตล์มวยเรามันก็เป็นสไตล์มวยบุกด้วย
ใช่ครับเราสไตล์บู
ใช่ไหมครับมันไม่ได้เหมือนแบบของพี่มาศที่เล่นได้อะไรอย่างนี้เล่นได้มันไม่เหมือนกันถูกไหม
เล่นหนีได้ใช่ครับ ใช่ครับคนละอย่าง
ด้วยสไตล์และด้วยกติกาการให้คะแนนยังไงก็ตามมาอาจอาจจะคิดว่าถึงเวลาของเรา
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเราก็เลยคิดว่าตอนนี้น่าจะแขวนนวมหรือว่าพักหรือเปล่าพูดงี้ได้ไหมอ่ะ
พักยาวๆก็เหมือนเหมือนกันเลยครับตอนนี้พูดอย่างนี้ก็ได้
พูดอย่างนี้ก็ได้
พักก็ได้แขวนนวมก็ได้
โอเคโจเคยมีความคิดเนี้ยตอนแรกอะเมื่อไหร่
ถ้ายอมรับเลยตรงๆอ่ะตอนชกชิงแชมป์กับตะวันฉายแมตช์นั้นอ่ะผมทุ่มซ้อมเต็มที่แล้วก็ทำทุกอย่างผมคิดว่าชกเสร็จไม่ว่าจะแพ้หรือชนะในการชิงแชมป์น่ะมันจะเป็นนัดสุดท้ายของเราเรื่องสัญญามันยังไม่หมดก็ไม่เป็นไรนั่นคือแผน ร่างกายมันเริ่มบอกเราแล้วว่าเฮ้ยมันใกล้ถึงเวลาแล้วนะอะไรประมาณเราก็ฟังร่างกายตัวเองแต่ว่าพอชกเสร็จปุ๊บกระแสมันดีแล้วก็มันก็มีอะไรต่างๆแล้วก็ความคิดเราแล้วก็เวลาซ้อมเฮ้ยเรี่ยวแรงเราก็ยังมีนี่หว่าสายตาหรือว่าความเร็วอะไรมันเรื่องความเหนื่อยมันจะอาจจะหายไปเล็กน้อยแต่ว่ามันยังดีอยู่มันก็เลยแบบเกิดเป็นคนเออเอาสักหน่อยวะเออเอาเอานะเอานะเอานะ
อืม เอานะยังไหวต่อเนาะเออ อืม
จนวันนี้เราเฮ้ยเราต้องคิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องฟังร่างกายตัวเองแล้วร่างกายเราบอกคือมันไม่ใช่เจ็บจากการชกอย่างเดียวมันเป็นการใช้ชีวิตยี่สิบสี่ชั่วโมงในช่วงการซ้อมเลยที่มันมีผลกระทบนิดหน่อย
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าสมัยหนุ่มๆตอนซ้อมหรือว่าตอนจะชกกับตะวันฉายร่างกายยังไม่ drop ตรงเนี้ยนะกับเนี่ยจะชกกับอันเนี้ยในการซ้อมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงมั่งทั้งในเรื่องของการซ้อมและการพักผ่อน
ผมจะเล่าอย่างนี้คือผมจะทำงานไปด้วยแล้วก็ชกมวยไปด้วยเอาซ้อมตอนชิงแชมป์กับตะวันฉายก่อนหรือตอนร่างกายสุดๆผมตื่นเช้ามาผมจะไปทำงานก่อนทำงานเสร็จปั๊บผมก็จะเข้าฟิตเนสยิมวิทยาศาสตร์กีฬาผมจะทำคนเดียวผมทำเป็นเสร็จแล้วผมก็จะกลับบ้านกินข้าวเช้าประมาณเกือบเที่ยงก็กินข้าวปั๊บแล้วก็นอนหนึ่งชั่วโมงคือหัวถึงหมอนปุ๊บก็หลับพักผ่อนตื่นมาหนึ่งชั่วโมงก็มีแรง
คือสวิตช์มันปิดเองได้เลยเต็มที่เลย
ใช่ครับ หลังจากนั้นผมจะนั่งสมาธิประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็จะขับรถไปทำงานทำงานเสร็จชั่วโมงนึงผมก็จะซ้อมตอนเย็น
อืม อืม
อยู่ที่นู่นก็จะซ้อมดึกหน่อยกินข้าวประมาณสามทุ่มครึ่งไม่เกินสี่ทุ่ม
ซ้อมดึกอย่างนั้นก็ยังหลับได้
ใช่ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับสี่ทุ่มครึ่งไม่เกินห้าทุ่มผมก็นอนตื่นตอนเช้าใช่ครับ
สวิตช์ปิดได้เรียบร้อยในการเตะเป้ารู้สึกว่าเรี่ยวแรงดีนะยุคนั้น
ทุกอย่างดีมากเร็วมาก
พอมาตอนนี้อ่ะเป็นไงบ้าง
พอมาตอนนี้นะไฟนี้นะผมไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลย
อืม
คือตื่นเช้ามาผมก็ซ้อมซ้อมเสร็จปุ๊บผมก็จะนอนพักตอนกลางวันกินข้าวนอนพักตอนกลางวันมันก็จะนอนหลับบ้างไม่หลับบ้าง
คือจากที่สมัยก่อนอ่ะปิดสวิตช์พรวดนอนหลับเลยตอนนี้หลับมั่งไม่หลับมั่งละ
หลับเลยใช่ ใช่ครับ
อืม
มีเวลา สองสาม ชั่วโมงในระยะเวลาสามชั่วโมงหลับไม่ถึงสิบห้านาทีได้มั้งตื่นมามันก็เพลียๆหน่อยแล้วก็ไปซ้อมตอนเย็นเสร็จปั๊บก็กินข้าวสองทุ่มครึ่งอ่ะพวกผมก็ปิดไฟนอนกันแล้ว
โหนี่ถือว่าระเบียบวินัยดีมากนะปิดไฟนอนแต่สองทุ่ม
บางทีผมยังบ่นเลยเฮ้ยมันเพิ่งสองทุ่มเลยหาอะไรทำกันไหมกับเพื่อนอ่ะเราจะปิดไฟนอนตอนนี้เลยเหรอพอปิดไฟนอนเสร็จผมก็นอนอยู่นั่นแหละนอนคิดดิ้นซ้ายดิ้นขวาโทรศัพท์ก็จะวางห่างตัวปิดโทรศัพท์ปิดอะไรทุกอย่างกว่ามันจะหลับก็น่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งได้มั้งผมก็นอนนะ
แล้วเราตื่นกี่โมง
แล้วตื่นก็ประมาณหกโมง
เฉลี่ยนอนวันละหกชั่วโมงอ่ะแล้วความเครียดอะเกี่ยวไหม
ผมไม่มีความเครียดอะไรเลย
ในแมตช์นี้ไม่มีเลยนะ
ไม่มีความเครียดคือมีความสุขมากทุกอย่างปกติผมก็เลยว่าเออร่างกายมันบอกเราแล้วนะว่าเฮ้ยทำงานซ้อมหนักขนาดเนี้ยร่างกายมันรับไหวไหมมันพักผ่อนไหวไหมหรืออะไรไหวมันต้องฟังเสียงของร่างกายตัวเองด้วยใช่ครับ
ก็เลยมีมติเอกฉันท์ในใจที่ร่างกายตัวเองบอกว่า
ถึงเวลาของเราแล้วเราควรจะปล่อยให้เด็กๆเขาทำไปเราเป็นกองเชียร์ดีกว่า
แล้วแผนในชีวิตต่อไปครับที่ เอฟ ซี อยากรู้
ผมเคยบอกผมอยู่อเมริกาเนาะทำงานที่อเมริกาชีวิตโตที่นู่นเลยก็ว่าได้ตอนเนี้ยกำลังวางแผนหลายอย่างเดี๋ยวดูว่าจะทำอะไรได้บ้างจะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านแต่ว่าที่อเมริกาก็ยังไปอยู่ไปทำงานไปอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าฐาน ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านอยู่เมืองไทยเป็นส่วนใหญ่
เห็นบอกว่าที่อเมริกานี่ก็ยังฮอตในเรื่องการสัมมนานี่บินไปเท่าไหร่นะไหนเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนี่
ปีนี้ทั้งปีผมไปทั่วนะครับคือเริ่มตั้งแต่ฝั่งตะวันออกบอสตันนิวยอร์กลามมาเรื่อยๆไปจนถึงส่วนกลางส่วนตะวันตกไปทั่วอเมริกาเลย
เห็นบอกตัวเลขด้วยว่ากี่วันไปกี่ที่
บางเดือนเดือนนึงนี่ผมไปสิบเมืองเลยครับ
สามสิบวันสิบเมือง
ใช่ครับ
คือตะลอน across อเมริกาเลย
ใช่ครับ
ข้ามทวีปกันเลยโอ้โห
สนุกมาก
นะครับก็ยังไงก็ต้องฝากติดตามหน่อยเนาะแล้วยูทูบเบอร์ทำไหม
ใช่ครับ ผมจะทำเป็น Facebook เดินทางกินอาหารท่องเที่ยวอะไรสะดวกสบายของผม
อ่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ
ผมชอบแบบนั้น
อ่าการตอบรับของ เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างเห็นบอกนักมวยวันด้วยกันนี่หมั่นไส้หมั่นไส้โจเรื่องอะไรเนี่ย
มีน้องๆเขาบอกมาพี่เอ้ยพี่นักมวยหมั่นไส้พี่หรือเปล่าเพราะพี่เป็นนักมวยที่ไม่โดนด่าเลย <laughs> คนอื่นโดนด่าหมดเลยถ้าตอบกลับก็ก็ขอบคุณจริงๆที่รักกันเพราะคนเขารักเขารักเรามากจริงๆนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำงานด้วยซ้อมด้วยแล้วก็ชกมวยผลออกมาเป็นยังไงมันก็เป็นตามนั้นผมพอใจและก็รักผลของมันเสมอ
ก็ถือว่าเราทำดีสุดแล้วนะครับ
ทำดีที่สุดแล้วไม่ว่าจะยังไงก็ช่างผมไม่เคยมานั่งเสียใจเลยผมก็ยังฉลองยังอะไรของผมอยู่เหมือนเดิมเพียงแค่เรายอมรับให้ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้
อืม
คนเขาอาจจะเห็นว่าเออเราก็เต็มที่แล้วแล้วเราก็เป็นอย่างนี้นะเราเป็นคนง่ายๆสบายๆคนก็อาจจะชอบตรงนี้
โอเคก็ต้อง ฝากให้กำลังใจโจเยอะๆนะครับ
ก็ติดตามบนเส้นทางต่อไปว่าจะทำอะไรบ้างก็ยังมาเป็นแฟนมวยยังเชียร์น้องๆเหมือนเดิม
โอเค